สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดาผุยพิรมรัตน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อแตงกวา อายุ 16 ปีค่ะ นี้กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยพาณิชยการบางนาค่ะ ส่วนสูง 167 น้ำหนัก 42 ค่ะ
<coughs> แตงกวา มีความสามารถพิเศษอะไรบ้างครับ
ก็ acting เดินแบบพิธีกร แล้วก็ร้องเพลง แล้วก็เต้นค่ะ แล้วก็มีคิวบู๊มีลำดาบ แล้วก็กระบี่กระบองได้บ้าง
ผลงานที่ผ่านมาเคยมีอะไรบ้างไหมครับ
ถ่ายละครน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ แล้วก็ถ่ายละครเรื่องเสือสมิง ขณะนี้กำลังถ่ายทำละครเรื่องโกะแปะอยู่ค่ะ
อย่างเช่นน้องใหม่เนี่ยเล่นกี่คิวกี่ซีนงานของเรามากน้อยแค่ไหน หรือไปคัดเดียว
มันก็แล้วแต่เขาหนูก็จำไม่ได้ว่ากี่คิว ต้องถามคุณแม่
ก็ เอาคุณแม่ไปเล่นด้วย
ค่ะ
<laughs> แล้วเสือสมิงอ่ะ
เสือสมิงก็ ส่วนใหญ่จะเป็นตอนที่พี่จันออกก็จะอยู่ตอนเป็น
เห็นหน้าเห็นตาอะไรพวกนี้ไหมมี dialogue ไหม
ก็มี dialogue ค่ะ แต่ก็ไม่เยอะมาก
dialogue ด้วยนะโอเคครับงั้นเดี๋ยวลองโชว์คิวบูคนเดียวนะ
ค่ะ
ลองดูครับ
วิปเป้ วิปเป้วิปเป้ วิปเป้ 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 วิปเป้